พี่น้องครับผม
โอ้ย
เดี๋ยวมาลุ้นน้ำ
มัน นั่นเนาะ
อ่า ปลาคนอีกคนหนึ่งก่อนครับเพิ่นกำลังสิยกครับ ทางหมู่ก็กำลังสิยกคือกันครับผม อืม
ฮะ
ปลาซิวถูกบ่
ไม่รู้มันไม่ค่อยสู้หรอกปลาซิว
บ่
มีแต่พวกไอ้
ปลากระดี
นั่นแหละ ปลากระดี
<laughs> เอา ปีนี้มันแรงโดนเนาะ
โอ
มันก็ตั้งสีแหละ
้ แรงโพด
ปลาบ่ค่อยมีแหละ
แรงจน เข้า
เบิ่งพี่น้องเบิ่งรุ่นน้ำเพิ่นสิพอได้กินได้หมกบ่
แล้ว
ใส่ๆครับผม
ฮะ
รุ่น อยู่ทางหลังผมครับ
หืม
มีบ่หัน คือบ่มีปลาโดดเลยเนาะ <laughs> ปลากระโดดบ่เห็นมีเลยครับผมสงสัยมันเป็นปลาน้อยคันถูกก็ได้คันแนวนี่
ครับ
น้ำยังหลายอยู่มั้งนี่
มันมันนั่นหมดแล้วมัน
ฮะ
นั่นหมดแล้วเน่าหมดแล้วถ้าปลาหน่อยๆไม่เหลือดอก
อืม
ไม่มีดอกเน่าหมดแล้ว
ปลาน้อยมันเน่าเด้เนาะน้ำมันแห้งอ่ะ
นั่นแหละ ไม่มีหรอก
อืม
<laughs>
ปกติถ้าว่ามันถูกเนี่ยน้ำน้ำแถวนี้มันกระเพื่อมบึ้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 มแต่นี่
ไม่มีเลย
จนบ่อยากยกยังวะ
<laughs> พี่น้อง <laughs> บ่มีครับผม
คือ ไม่นักมวยเลย
เออ แต่ว่าเขางามครับผมอันนี้เขานักบ่ เขานักเนาะ
เอามะลิ
มะลิบ่
ใส่มะลิที่นี่
อ๋อมะลิครับกำลังตั้งท้อง นี่กำลังตั้งท้องตัวนี้
ทางช่อง มันจะออกแล้ว
ตั้งแล้ว ออกแล้วออกแล้วนี่ แต่ปีนี้จะช้ากว่าปีที่แล้วอยู่เนาะเกี่ยวเนาะ
มัน ช้ากว่ามัน
มันก็ เข้าเก่านั่นแหละ
มันมันนั่นเนาะ
เอาก็ปกติมันก็พฤตินั่นแหละมัน ยังไม่เกี่ยวนี่
กำลังล่างครับผม <laughs> ปีนี้มันแรงดูดป่าเลยบ่ค่อยมี เพราะในหนาวมั้งลองร้อยมันหนาวไอ้ร้อยให้น้ำ หน่อยๆก่อนอีกสักเดือนหนึง ทางหนูกำลังยกเบิ่งครับผมสิมีหยังบ่ครับ เจ้านี่เพิ่นบ่มีแล้วไปเบิ่งเจ้าเพิ่นมา มันถือกอยู่บ่ บ่มีปลานั่นเหรอปลาอันอิหยังกะ ปลาสลิดอ่ะบ่มีบ่ มีบ่
ปลาสลิด
นะถืออยู่ครับผมอันนี้พี่น้อง นี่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  พอได้หมกอยู่ ใครก็ซื้อปลาทูอยู่ดอกเว้ย เนาะ พี่น้องครับนี่ใส่เพิ่นสีใหญ่ๆในจังหน่อยครับยาว บุ้ยบ่แม่นเบิดอันไม่เป็นลำพุ่นบ่นี่
สองลำหัว
สองลำ พี่น้องเบิดใหม่สองลำนะครับนี่
แกปลาไทยสลิดโต
ฮะ
ปลาสลิด
ได้ตัวละปลาสลิดตัวใหญ่มีหนึ่งสอง สองตัวครับ <laughs> ปลากีเดือดนอกจากกับปลากีเดือดครับผม
ปี
โอ้ย
ทุกปีนับเป็นกิโล
<laughs> อันนี้นับเป็นตัว
ปีนี้นับเป็นโต
<laughs> นับเป็นตัวปีนี้ ปีเป็นกิโลมันบ่
อืม
ตอนนี้ <laughs> มือปีนี้นับเป็นตัว นับตัวว่าว่าไอ้ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวใดพร้อมนี่
นับตัวน้อยตัวใหญ่พร้อม
อืม
ทุกปีเนี่ยนับแต่ตัวใหญ่นับกิโลเอา
ปลดครับผม อ่อนซ่อนครับ
แล้วแล้วแล้ว
<laughs> ใส่ใหญ่ มันก็จะ
บุหมดแล้ว
ฮะ
บุหมดแล้ว
โอ้อันนี้อันนี้เฮ็ดแต่พุ่นบ่แต่โดนๆพุ่นนะ
โดนแล้ว
อ๋อ
บ่ได้เฮ็ดอีกจักเทื่อ
ปลาบ่ค่อยมีเลยบ่มันเฮ็ดใหม่
บ่เลย
<laughs>
เอามายก ดูโพดมันญาติมันหักหมด
หางแล้วผู้ยกบ่เป็นบ่ได้คอยเฮ็ดคือกันเขามาลักเขาบ่ได้คอยเฮ็ดคือเจ้าของเฮ็ดเด้ แม่นบ่ นี่พี่น้อง ใครก็ซื้อปลาทูเด้อนี่ใครก็ซื้อปลาทูครับผม
ขนาดปูยังเอาไปผสมหมดเทื่อละ
เท่ยัง
มือละสองสามตัว
บ่
เอา คนข้างข้างบ้านว่ากิน
กินปู ปูก็ปูก็เอาไปฝากผู้เฒ่าครับผมผู้เฒ่าข้างบ้านเพิ่นกินเพิ่นว่า ผมนั่งอยู่หมด <laughs> พี่น้อง <laughs> ถอยมาอุ้ยเบิ่งเอาครับใส่เขา อ่อนซ่อนจะใส่เพิ่นนี่แหละ หมู่มันบัก สองเมตรกว่าพุ่นบ่น่ะ เนาะ
เทื่อละสองลำสองตัว
ทางขึ้นเบิ่งพี่น้อง <laughs> มามาเบิ่งป่าครับ นี่ นี่ครับ ปลาสลิดครับผมนี่งามๆครับแต่ว่านับเป็นตัวครับมีปลาสลิดมาสองตัว <laughs> บ่ได้นับเป็นกิโลครับ ทุกปีเพิ่นว่าเออนับเป็นกิโลครับมานี่ได้บ่กิโลสองกิโลหรือห้ากิโลสิบกิโลสินะ ปีนี้มาเนี่ยได้ยักตัว <laughs> ตัวน้อยยักตัวตัวใหญ่ยักตัวครับผม นี่ ปูกำลังมั่นนานี่เอาไปฝากผู้เฒ่าครับผม เออ ไม่ยังล่ะ งาน ได้อะเนาะ <laughs> ได้เป็นนับเป็นตัวเอาพี่น้องครับผม เอามีคนมาเบิ่งน้ำครับ
ยัง
ปลา
ปลาหวาน
อืม
ปลาสลิดอ่ะปลานกปลาดุกเลย
ปลาสลิดอันนั้นปลาสลิดสองตัวนะ
อืมสลิด
ใครก็ซื้อปลาทูดิ อืม
มองเห็นไหมนะ
อ้าว เจ้าหนุ่มเพิ่นมีไส้หน่อยอีกตัวนี่ ถูกปะ <laughs> มีไส้หน่อยอีกครับผมตั้งนั้น เอา เก็บไว้เพิ่นครับเพิ่นก็จะใส่ ใส่ใส่ไว้คือเก่าครับผม นี่ อึ๊บ นี่ไปใช้ไม่ได้หรอกพับไว้แล้ว เอา พี่น้องครับผม ปีนี้มันแรงโดนครับ ป่ามันเลยบ่ค่อยมีครับ เออ เอา ก็ยังดีอยู่ครับใครก็ไปซื้อปลาทูครับผม เอา มันหมานครับผมจำนั่นแหละฝนบ่ค่อยตก อ่าพาพามายามมาเบิงเพิ่นใส่ใหญ่เพิ่นครับผมมื้อนี้ติดตามรับชมในห้วยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม สวัสดีครับกลับบ้านแล้วครับผม
มานับกิโลมันคือมันนับเป็นโต
<laughs> นับเป็นตัวเนี่ย